คาถาปรับธาตุรักษาตัว ที่นิยมสวดเพื่อเสริมสุขภาพ และปรับสมดุลร่างกายสองบทนี้ คาถาปรับธาตุเพื่อเสริมพลังธาตุน้ำดินไฟลม ความแข็งแรงและอายุยืน และคาถาเกราะเพชรเพื่อป้องกันภัยและโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งการสวดคาถาเหล่านี้ควบคู่กับการพิจารณาใช้ยา เภสัชจริยา และการดำรงชีวิตตามหลักธาตุเจ้าเรือน จะช่วยส่งเสริมสุขภาพกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้น วันนี้เคล็ดลับสายมูจะมาบอกสองคาถาคือคาถาปรับธาตุหัวใจธาตุและคาถาเกราะเพชรป้องกันภัย มีดังนี้ครับ
คาถาปรับธาตุสี่หัวใจธาตุที่มาของตำราโบราณ วิธีสวด สวดนะ มะ พะ ทะ พร้อมจินตนาการถึงธาตุต่างๆ เพื่อปรับสมดุล นะ ธาตุน้ำหรืออาโปธาตุเย็นสบาย มะ ธาตุดินหรือปฐวีธาตุแข็งแรง พะ ธาตุไฟหรือเตโชธาตุล้างอาถรรพ์ ทะ ธาตุลมหรือวาโยธาตุพัดสิ่งร้ายให้ดี
คาถาเกราะเพชร ป้องกันภัย วิธีสวด อิระชาคะตะระสาติหังจะโต โรธินัง ปิสัมระโล ปุสัตพุทโส มานะกะริถาโท พะสัมสัม วิสะเท ภะคะพุทธปันทูธรรมวะคะวา โทโน อะมะมะวา อวิสุ นุสสานุตติ สวดพร้อมจินตนาการเกราะเพชรคุ้มกาย ส่วนใหญ่จะสวดพร้อมการทำสมาธิ เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับดีๆ ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเคล็ดลับสายมูด้วยนะครับ